สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน มาดูล่างอีกสูตร ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลยมาดูกันเลยประจำวันที่1/2/67เอาล่างก่อนวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสรุปบนล่างเลย <laughs> เราจะย้อนดูก็คือ3 5 6 7 5 7 8 5ขอ4ด้วยเลยนี่ครั้งที่4 5 8 4ครั้งที่4นะคะเราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง หน่วยบน2ครั้ง หน่วยล่างบวก3คงที่เอาตามถนัดจืดมาเลยล่างเราจะใช้หลักสี่ 1 2 1 2จบ บวก5คงที่ไม่ขีดขีดตัวที่แรกก่อนเดี๋ยวมันจะไม่จำ <laughs> เราจะใช้ที่3บวก6บวก7 2 14บวก5บวก3เท่ากับ 9 13 6บวก5เป็น1 1บวก5เป็น6 6บวก2เป็น8 3บวก2เป็น6 5บวก2เป็น0บวก8บวก5 9 4 9บวก5เป็น4ก็คือ19 69 89 14 64 84 โอเคเลย เลขที่ออกไปก็คือ89ในบรรทัดนี้ไปใส่เนาะ6 2 5 5 4 4 8 9ครั้งที่4ก็คือ4 5 6เราจะใช้6หลักพัน หลักหน่วย2ครั้ง หน่วยล่าง1ครั้งบวก3ไม่ต้องคิด1 2 1 2บวก5ก็คือ6 5 8 9 3 2 0 5 5 6บวก5เป็น1บวก8เป็น9 9บวก9เป็น18 8บวก3เป็น1 6 8มาเหมือนเดิม เป็น12แม่นว่า6บวก6เป็น12เป็น0เป็น5บวก5คงที่ ก็คือ เอาผิดตัว ผิดตัวนะคะ ตัว 2 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 2 เป็น 6 เอาออก 1 16 66 86 66 อีก เอ้า 16 66 66 16 61 86 มันตัวสับสน สับสน 16 86 61 16 สองครั้งเลย สามครั้งเลย ออกเมื่อกี้ 16 ตัวนี้ 11 นะคะ สี่แต้ม <laughs> 61 ต่อมาเลขที่ออกก็คือ ตัวใดนะ 105 979 6 1 6 3 5 ข้อ 4นะคะ เราจะใช้หลักแสน1ครั้ง หลักพัน1ครั้ง หน่วยล่าง2ครั้ง หน่วยล่าง1ครั้ง หน่วยบน2ครั้ง 1 2 1 บวก 5ไม่ต้องพูดเยอะก็เข้าใจแล้ว 1 บวก 5 บวก 4 8นะคะ 9 บวก 9 เป็น 8 จะเป็น 4 ได้ไง เออเฮ้อเธอนี่ก็ได้ 2 0 3 5 เท่ากับ 8 นะคะ 8 นะคะ 8 บวก 6 เป็น 14 4 แล้ว 5 6 7 8 8 3 บวก 5 บวก 2 3 4 5 2 บวก 0 ได้ 0 บวก 3 ได้ 5 บวก 5 ได้ 0 เอา บวก 5 ได้ 5 เอา มาอย่างนี้ จับคู่ก็คือ 80 30 50 85 35 55 จะเด่นไปที่หลัก 5 นะคะ จัดไปตัวโปรดคือ 85 ตัวนี้ไม่ชอบก็ตัดไปตัดไป ไม่แน่จะออก 50 ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า